พี่น้อง กินเอาแรง กินเอาแรง ผัดเปรี้ยวหวานเอามาอุ่น ไข่ดาว ตึงนี้คั่วกลิ้งหมู หลายวันแล้วเอามาอุ่น ผักหน่อ ผักหน่อ ผักกาดนกเขา ถั่วพู ลูกเขือพวงอะไรในสวนเพลูกเนียงฉันก็คือยังไม่ขาดสาย กินเอาแรง กินเอาแรง อ๋อ น้ำซุปลูกอึกเรียกว่า <coughs> ของอุ่นๆ ไป เพิ่มเติมคือทอดไข่ดาวหน่อยนะ ไม่ได้มากินอะไรหลายวันละ คั่วกลิ้งนี่ก็อร่อยนี่พี่น้อง เนี่ยยังเหลือตามนี้เรากินกันอยู่ กินอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว อะไรผักกาดนกเขาด้วยนะ ผัก ถ้ามันอายมันสดนะ ต้องใส่ถุงไว้ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่ในตู้เย็นมันนั่นใช่ไหม มันเหี่ยว <coughs> ถั่วพลูในสวน <coughs> มาโตลาเลย ฉันไปเอาน้ำ ลืมเอาน้ำมาแคน ผัดเปรี้ยวหวานก็หลายวันแล้วพี่น้อง ก็ใส่ตู้เย็นไว้ หมูสามชั้นใส่ลูกโต ลูกแตง หน่อไม้ปลอม กบ คือทำมาก แต่ว่าเรากินไม่หมดก็คือเราใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ซึ่งก็เอามาอุ่น มื้อเย็นได้แล้วเนี่ย ใส่หม้อข้าวเลย แล้วอีกนิดนึงแหละ มื้อเย็นสักมื้อคือจบแล้ว กินบนขันโตกฉันว่ามันกินง่ายกว่านะ มันตั้งกล้องแล้วแต่สะดวก อยากขนมจีนนะ ไม่มีปลา แต่ว่านี่ทำน้ำแกง ผักกาดนกเขาฉันเลยแต่นี่ น้ำซุปลูกอึก ลุงก็กินผัดกะเพรา ฉันผัดกะเพราให้ ไข่ดาวจบ ก็มีแรงทำงานแล้ว บางทีเราทำงานจนลืม ซึ่งเราไม่กินข้าวมันนะ ปล่อยอายุก็ไม่ดี เราต้องรักตัวเอง เรียกว่าฉันไม่ได้กินข้าว ฉันทำงานจนว่าไม่ได้กินข้าว ลืมกินข้าว กินเอาแรง แต่นี่คลิปมันยาวแรงแล้ว